อำเภอเขื่องใน นำโดยนายภัทรพลสารการ นายอำเภอเขื่องใน ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน ขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครัวเรือนนางพัชนีรดาบุตร บ้านเลขที่ สี่สิบสาม หมู่ที่ สาม ตำบลก่อเอ้ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ครัวเรือนนางพัชนีรดาบุตร เป็นครัวเรือนยากจนเป้าหมายในระบบ ที พี แมป มีสมาชิกในครัวเรือนทั้งสิ้น แปด คน ประกอบอาชีพเกษตรกร รับจ้างทั่วไป และพบว่าครัวเรือนมีปัญหาด้านที่อยู่อาศัยไม่มั่นคง โดยอำเภอเขื่องใน นำโดยนายภัทรพลสารการ นายอำเภอเขื่องใน กาชาดจังหวัดอุบลราชธานี องค์การบริหารส่วนตำบลก่อเอ้ นำโดยนายสุริยาบุญประพาน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลก่อเอ้ ส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลก่อเอ้ คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเขื่องใน ทีมปฏิบัติการ ได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจ และตรวจสอบสภาพปัญหาของครัวเรือน ครัวเรือนนางพัชนีรดาบุตร ได้รับการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้มีความมั่นคง โดยได้รับการสนับสนุนจากโครงการปรับสภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสม และปลอดภัย ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลก่อเอ้ จำนวนเงิน สี่หมื่น บาท และกองทุนศาลหลักเมืองเขื่องใน ได้สนับสนุนเงินจำนวน สี่หมื่น บาท เพื่อซ่อมแซมบ้านให้มีความมั่นคง รวมทั้งสิ้นจำนวนเงิน แปดหมื่น บาท โดยได้รับความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ชุมชน ที่ได้เสียสละทั้งแรงกายแรงใจ และปัจจัยต่างๆ สนับสนุนการซ่อมแซมบ้านในครั้งนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายภัทรพลสารการ นายอำเภอเขื่องใน พร้อมด้วยส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลก่อเอ้ กำนัน ผู้ใหญ่บ้านตำบลก่อเอ้ คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเขื่องใน ร่วมส่งมอบบ้านให้แก่ครัวเรือนของนางพัชนีรดาบุตร เพื่อให้ครัวเรือนสามารถดำรงชีวิตอยู่รอดด้วยความพอเพียง และสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป